งะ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 งือ
ไฮแทนนี่
มึงไฮกูก่อนเลย
แทนนี่
นี่นี่คนถ่ายแน่เลยกูว่ากูเงียบๆก่อนดีกว่า
เออครับพี่แทนนี่
มึงพูดไทยได้เนี่ย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
พี่แทนนี่แบบผมเลยนะครับ
ขอได้ครับได้ได้
แทนนี่
ว่าไง
เล่นหรือเปล่า
กูเพิ่งเริ่มมาเนี่ย
โอเคจบแล้วบอก
ไม่งั้นย้ายไปดินนูนมาล่ะเผื่อคนอื่นเข้ามาจอย
กูเล่น ที เอฟ ที อยู่แหละ
อ่าอ๋อคือมึงมึงจะไปคุยอ่าก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวกูเข้าดินนูนรอก่อนเดี๋ยวกูเข้าดินนูนรอก่อน
เดี๋ยวกูเข้าดินนูนรอก่อน
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
มากี่คนแล้วครับ
นี่
มาสาม
ครับไฮพีรพล
จะจบยัง
ยังเพิ่งเริ่มเลยอะไรนะครับ
ผมหาคนเล่นด้วยอยู่
โอ้ยใช่เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนั้นแล้วคือพี่เจมส์โทรมาหาผมทำไมเนี่ยฮัลโหล
Tanny ได้ยินพี่ปะเนี่ย
ได้ยินแป๊บนึงพี่ฮัลโหลพี่โทรมาแล้วคือพี่ไม่คุยอะไรวะเนี่ย
ห้องหรอ
ฮัลโหลพี่ว่าไง
ห้องเลยพี่
แล้วไม่แล้วพี่จะโทรมาทำไม ผมเล่นอยู่แล้วคือตายเลย
เอาไม่เอาไม่รู้ว่าเอา Tanny อยู่นี่แล้วเออ Tanny เล่นเปล่า
พี่เป็นไร
ฮัลโหล
มาเล่นเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมผมเพิ่งเริ่มไปเดี๋ยวพี่
เริ่มเราเล่นหรือเปล่า
เออเล่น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 อะไรอ่ะ
เล่น ที เอฟ ที
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นพี่ผมเพิ่งเริ่มวาโลไปแล้วคือแบบพี่โทรมาช็อตที่แบบว่าผมกำลังเล่นอยู่แล้วคือตายเลยเนี่ย
ออกมาออกมา
ออกอะไรเพื่อนเขาอุตส่าห์นะ
ไม่ใช่แท้ไอ้เต้มึงออกมากูได้ไปห้องเร็ว
ๆแหมกูบอกตั้งนานเลยมึงนี่แหมใจแกล้งแทนเดียวนะเจมส์
ไม่เหงาละไม่เหงาละ
น้ำที่ไหลน้ำที่ไหลคืออะไร Tanny
น้ำตาที่ไหลพี่ส่งอะไรมาโคตรยากเลยแต่พี่ลองส่งคนอื่นบ้างส่งคนอื่น
เวลาแบบว่าใส่มามีทำนอง
อาคาเบ้า
เขาบอกว่าพี่ Tanny น่ารักจังเลย
อ๋อผมก็น่ารักอย่างนี้แหละพี่
ไม่น่ารักหรอกชอบด่ากู
อุ้ยเปล่า
ขวาพี่พี่ Tanny ขวาครับขวาครับ
ใช่เหรอ
นี่ออกไปซ้ายเลยพี่
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ใช่ใช่คุณที่ประกอบ
มันหนีไปแล้ว
พี่ตามดิพี่ตามดิโง่
ไม่ใช่
พี่แทน
เอาดิ
เอาคือแบบมันเจอพลังมันเจอพลังพี่อะมันยืนนิ่งเหรอ
เออจริงจริงจริง
โอ้กูแต่
จริงจริงจริงอ๋อไม่ไม่กูกูเปิดผิดไหมกูเปิดผิดไหม
ผมว่าพี่มีพลัง
เดี๋ยวแล้วไปนั้นคุยกับใคร
พี่นี่เขาโหด
แน่นอนครับ
คือแบบมันส่งทักพี่แล้วมันนิ่งเลยอะ
ใครอยู่
อ๋อสงสัยเพราะว่าพี่เก่งเกินอะไร
พี่ถามหน่อย
ผมว่างั้นแหละ
ไม่คุยกับคนในเกมอยู่พี่พี่อย่าเพิ่งอะชวนคุยซ้ายขวาคือผมแยกประสาทไม่ได้ไหมพี่
อันนี้อันนี้
พี่เจมเอาอีกละ
ไอพี่จะถามว่าใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิเอ้ยลืมไปผมเป็นอยู่แล้วนี่หว่า
ไม่ใช่นี่มีคนมา
วางอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนี้พี่เอง
ไม่เพิ่งเริ่มอ๋ออ่ะเดี๋ยวนะพี่โอเต้เริ่มมีสาวแล้วเหรอ
เสียงเอฟเฟกต์ของพี่แต่ทุกพี่พูด
อ๋อ
แต่นี่ก็บอกว่าวางที่อะไร
อ๋อมัน
นี่มันมีเผลอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อย่าเพิ่งผมต้องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมพี่ฮิวฮิวฮิวเซ็ก
หมดแล้วครับฮิวแล้วครับฮิวแล้วครับ
พี่เจมส์จะเล่นไอเสียงนี้ถึงเมื่อไหร่เนี่ยพี่
เจ็บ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 
นี่น้ำตาเหรอน้ำตาเป็นอันนี้ด้วย
โอ้เจ็บมากครับเจ็บมาก
เฮ้ย
Last player standing.
น้ำสิงมาดีเพื่อนมีคนเคาะประตูมีมีคนเคาะประตูเมื่อกี้แทน
ผมผมได้ยินพี่ผมผมมีผมใส่หูฟังพี่ผมใส่หูฟัง
แต่ไม่ออกไปเคาะเปิดประตู
ผมเหนื่อยจังพี่
เดี๋ยวเพิ่งมายังไม่ทันเล่นเกมเลยมึงเหนื่อยนะ
<laughs>
ใจเย็นมันคืออะไร
โอเมไม่ยิงสักตัวหน่อยครับ
เจมส์ครับเจมส์ครับเจมส์ครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ถามไปเฉย
เนี่ยยิ่งทักมันจะยิ่งไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
กูอยากฟังในตีมแทนบอกว่าเป็นยังไงอยู่
แต่แทนไม่ตอบเลยนะ
ผมเล่นอยู่พี่ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่ได้ยินไหม
แต่นี่
ฮะว่าไงพี่
อย่าง yellow
ไม่พี่พี่ต้องถามพี่ชงอะไรเนี่ย
เออต้อง
อย่างภาษาอังกฤษ
thirty seconds left.
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอะพี่ทำไมไม่ได้
One enemy remaining.
เล่น Valorant อยู่
อ๋อโอเคโอเค
Reloading.
ภาษาอังกฤษพอได้ไหม
อ๋อพอได้พอได้
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อืมดีแล้วดีแล้ว
ต่างประเทศเวลาจะได้ต่างประเทศจะได้ใช้ชีวิตได้ไงแทนนี่
โอเค
อย่าง yellow
เออผมผมไม่กล้าเล่นว่ะพี่
อะไรนี่อะไร
มั่นใจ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 
อ่ะขอขอใหม่พี่
เล่นทีพีกันอยู่
พี่ไม่คือคือคือพี่จะเอาไงแน่คืออีกแป๊บนึงเนี่ยผมจะเรียกเรียกแบบเจมส์เฉยๆนะพี่
เจมส์เจมส์
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ไม่อันนี้แค่ผมสมมุติมันเป็นเรื่องสมมุติพี่สมมุติอ่ะพี่พี่เจมส์อย่าง yellow
yellow อะไร Tanny
เฮ้ย
นี่มันยุคไหนแล้วอย่าง yellow yellow อะไรอยู่อีกเนี่ย
อ่ะแล้วแล้วแล้วยุคนี้คือต้องเล่นว่าอะไรพี่
ไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่ได้ตามพวกแบบไอ้ข่าวการตลกอะไรพวกนี้
อ๋อ
เจมส์เจมส์เล่นไปเดี๋ยวน้องมันนอนไม่หลับ
เอออย่าง yellow อ่ะพี่ อย่าง green อ่ะ
สีมะม่วง
สีมะม่วงอะไรพี่มันมีที่ไหนล่ะ
พี่ไม่ต้องจับน้องไปไม่ถูกไอ้เหี้ยจบไปแค่เหมือนแบบว่าป้อนข้าวหมูไปแค่นี้
Tanny ภาษาอังกฤษได้ไหม Tanny
ไม่ได้พี่
อ๋อแล้วไม่เรียนมาเรา
<laughs> นี่ไงนี่ไงชอบไหมไอ้ตัดจบแบบเนี้ย
ซีทีสองตัว
แคนแคนอยากเล่น yellow กับพี่เจมส์
อันนี้พูดดี
จับพึ่งสิเล่นอยู่โหเล่นอยู่เล่นอยู่ไง
อย่าเพิ่งเสียงบ้องอย่าง
Aw, thought you'd try harder.
อุ้ยสวยครับ
อ๋อครับผมไม่เท่าไหร่
นี่มันออฟที่โหดที่สุดในประเทศหรือเปล่าครับเนี่ย
แค่ประเทศเองเหรอจริงๆต้องระดับโลกนะ
พี่แต่ช่องแชทเขาบอกให้พี่ Tanny ใจเย็นๆหน่อยค่ะคือถ้าใจร้อนมากเดี๋ยวไอเกมที่เล่นอยู่มันจะแบบไม่นี่
อ๋อพี่รู้ป่ะว่าอะไรทำให้ผมใจร้อน
อะไร
ปุ๊บพี่นี่แหละ
ใจเย็น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่เดี๋ยวนะพี่ติดตรงไหน
อ๋อยังไม่รู้ตัวอีกเหรอพี่
ก็ผมมาเลยพี่
ได้ครับได้ได้ได้
เห็นว่า Tanny เป็นคนอื่นไกล
อ้าว Tanny เป็นใครอ่ะ
สำหรับ
อย่าลงได้ไหมเนี่ยมันพอสำคัญอยู่
นี่ไงนะบัมบัมบัม
พี่เจมส์ร้องเพลงนี้ได้ไหมพี่คือแบบผมนึกถึงภาพตอนพี่กำลังเต้นอ่ะเต้นตรงทะเลอะพี่
บัมบัม
Tanny เคยเจอพี่เจมส์เหรอสรุป
เออ
เคยเจอดิเคยเจอ
Tanny แหละ
เคยเจอที่ไอ้ร้านตรงนั้นนะพี่
พี่เมื่อกี้
ชื่อร้านอะไรนะก็คือร้านอาหารไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้ด่าคือกูแยกประสาทเหนื่อยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตังจางให้
เฮ้ย Tanny เล่นตัวนี้ด้วยเหรอ
ใจตัวเอง
ผมว่าแล้วกูเหยียบหัวใคร
มีคนบอกว่าพวกเราชอบ
Switching sides.
ใช่
But not nice enough to die. Let's win and get out of here.
Tanny เคยปกติมีใครเคยกวน Tanny ป่ะ
เออไม่มีนะไม่มีไม่มีไปเอามาจากไหนเนี่ยช่องแชทเนี่ยมึงคอยแล้วเนี่ยฮะเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดเม็ดเดียว
กันนะมองไปมองมา
นั่นใคร
Tanny
อะไรวะเนี่ยกูแยกประสาทไม่ไหวแล้วนะ
พี่จันน้าไม่ฆ่าหมดเลยไอ้สัส
เฮ้ยแต่นั้นแล้วเสียงพี่เป็นอะไรเนี่ยพี่เจมส์พี่สนาม
Tanny ไอ้เจ้าบูลลี่พี่เจมส์ไอ้เจ้าที่ได้
นึกว่ากูเปิด
เปิดพี่
เฮ้ยพี่เจมส์เชิญรอบหน้าอย่าต่อยผมนะพี่
เขาบอกว่าพวกเราโกรธ Tanny กันหรือเปล่าไม่คุยกับ Tanny เลย
พี่ผมว่าเขาควรจะถามผมมากกว่านะว่าผมโกรธพวกพี่เปล่า
ไอ้โกรธพวกพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธพี่ผมไม่เคยโกรธใคร
อันนี้แล้วโกรธพี่เจมส์หรือเปล่า
ก็ไม่แน่ อันนี้คือพวกพี่จะจบกันเนี่ยไอพี่จบยังอ๋อให้ทายเหรอไอพี่น่าจบก่อนใช่ไหม
อ่าเฮียนี่ดูถูกกู
ไม่ไม่ไม่กูสงสัยมันสงสัยกันได้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
One enemy remaining.
เกือบ
เชี่ยเดี๋ยว
ตายเลยพี่
โหดจังไงตรงนั้นน่ะ
เอ็มเอ็ม
thirty seconds left.
จริงจังเลยเนี่ยแม่งเดี๋ยวเลย
ๆ คือจะพยักหน้าทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไม่แล้ว
On site on site
ดิ้ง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 โลมากโลมาก
ก็ไม่ลอย
โลมากโอเค
นี่เอ
ฟชิง
จบยัง
One enemy remaining.
สวยครับสวยครับ
สวยเกิน
ไม่ไปลงตีม
อ๋อครับนิดหน่อย
แทนขอบคุณมากน้องพี่ขอบคุณมากฮัลโหล
อ้าวคือไปไหนอะพี่ไปเลยเหรอ
Race it to the spike site.
ลง stream ก่อน
พี่ไปไหน
Can someone get this?
เซิร์ฟเปิดแล้วเซิร์ฟเปิดแล้ว
ฮะพี่ไปไหน เอาปิดหูไปเลยเอาคุยงานเหรอไอพี่
ไม่รู้กูก็ไม่รู้ไม่รู้คุยงานหรือไม่อยากคุยกับมึง
เชี่ยต้องนั่งคิดแล้วอะพี่โอเต้ว่าไงพี่
ลง stream หมดแล้วคุยได้ได้
ผมผมยังไม่ลงพี่ผมยังไม่ลงเอ่อไม่เดี๋ยวผมลงลงไปห้องล่างก่อนก็ได้
เขาดู stream พี่ปะเนี่ย
ฮัลโหลอันนี้ลง stream หมดแล้วถูกไหม
แทนปิดแทนปิดอันนี้ไม่ปิด
อ๋อไม่ไม่ตะกี้ผมลงไปห้องล่างแล้วไม่ใช่เหรอพี่พี่ตามมาทำไมเนี่ย
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
ห้าสิบแล้วครับห้าสิบแล้ว
One enemy remaining.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง
เริ่มก่อน
เดี๋ยวนะแล้วคือผมลงมาห้องข้างล่างแล้วพี่ยังจะตามมาอีกเหรอ
เจโล
จะหนีไปไหนคือเรื่องที่จะคุยคือจะคุย
อ่าไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งจะจบแล้วจะจบขอขอจบก่อน
รอได้แต่รอได้เร็วๆ
ก็จบจบก่อน
คือเรื่องซีเรียสป่ะ
หนีกูอยู่นั่นแหละมันก็ระดับ
ไม่คุยหลังบ้าน
มันไม่เออมันไม่
อ๋อโอเคโอเค
แค่แค่คุยหลังบ้านเฉยๆเอาแค่นี้โดนโดนเศษยิงตายเลย
ใช่พี่ผมมัวแต่กด V คุยกับพวกพี่เนี่ยพี่เดชแต่ผมผมเห็นพี่แบบผู้ปิดคลิปอะผมว่าพี่แม่งเท่ว่ะ
หมายถึง
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วย
ผมเข้าตานะแทนนี่
คืออะไรเนี่ยพี่
แต่พี่เข้าใจ
โอ้โห
เข้าใจว่ามึงเหี้ย
พี่
เหี้ยตรงนี้
ประโยคนี้นี่คืออ๋อโหนึกว่าใครจะอีก
ก็กูด่ามึงนี่
อ๋อ
ควันอะไรข้างหลัง
สวยครับสวยครับ
แทนนี่ไม่ตอบแล้ว
Someone watch front
อะไรนะ
ข้างหลังมึงอะ
แกแล้วมันดอนอ่ะ
ข้างหลังมีควันอะไร
มันอะไรวะ
One up one up
เต้นไปให้
ควันอะไรล่ะ
ควันอะไร
มึงอย่าพึ่งนั่นดิ
One enemy remaining.
น้องพี่มัน
ชุบกูไม่พัก
ปวดทันนี่อ่ะ
Switching sides.
ไอ้ยี่ไม่หารมาด้วยกันจะทิ้ง
ต้องไม่หารสรุปควายหารมาแต่นี่
อะไรนะไปหารคืออะไรวะ
ควายหาร
เฮ้ยแต่แทนนี่
ควายหัน
แทนนี่ไม่ตึง
ไม่ตึงพี่ผมตึงจนแบบผมทำหน้าไม่ถูกเลยพี่ คือหน้าผมมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วอะ
แทนนี่หยีตาด้วยเหรอ
พี่อย่าพึ่งผมเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
คือเวลาพี่พูดผมต้องกด V แล้วคือผมกด dash หนีไม่ได้พี่
กดแดนดิ
พี่รู้ใช่ไหม
เวลาแทนนี่หยีตา
เดี๋ยวพี่นั่นพี่
ใจนะ
เฮียผมเข้าตาผมเข้าตานะแทนนี่แต่พี่เข้าใจ
One enemy remaining.
พี่เจมส์ตอนนี้แทนนี่ว่างคุยแล้วพี่
ยังยังไม่ถูกสัก
คนไหน
แทนนี่สะบัดผมด้วย
ว่าสุดท้ายแม่งโดร
ไม่ไม่มีใครยอมหรอกพี่
หมายถึงเกมหรือแทนนี่
มึงจะโดนด่าหัวโด
โด
พี่เป็นอะไรวะเนี่ย
Spike planted.
มึงเอาระเบิดไปตอนไหนวะ
เอครับ
Jett was horse.
Last player standing.
Off your feet!
จีจีครับ
จีจีครับ
ครับทำดีครับมากครับ สวยครับ
พี่ stream snipe อ่ะ
อ๋อครับผม
แต่นี่จบแล้วพี่
จบแล้วจบแล้ว เดี๋ยวผมผมนั่นครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ฮะแล้วคือไม่คุยเลยเหรอพี่
เอ้าแทนไปไหนอะ
ไม่แล้วมึงจะไปไหนแล้ว
ขอขอทำน้ำกินแป๊บนึง
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา